ยินดีต้อนรับสู่เสียงแห่งสมาธิ ช่องที่จะพาคุณเดินทางกลับเข้าสู่ใจ ฟังด้วยหัวใจที่นิ่ง สัมผัสด้วยจิตที่เบา แล้วคุณจะรู้ว่า ความสงบอยู่ไม่ไกลเลย หากวันนี้ใจคุณยังไม่สงบดีนัก ขอเพียงหลับตา แล้วอยู่กับเสียงนี้จนจบ เพราะบางทีคำเพียงไม่กี่คำอาจพาคุณเข้าสู่ความนิ่งที่คุณเฝ้าตามหามานาน
อรูปฌานคือภาวะที่จิตสงบแน่วแน่จากอารมณ์ ปราศจากรูป จัดเป็นสมาธิขั้นสูงในพระพุทธศาสนา มีทั้งหมดสี่ขั้น ซึ่งผู้ที่จะบรรลุอรูปฌานได้ต้องผ่านการฝึกรูปฌานมาแล้ว อรูปฌานหมายถึงสมาธิขั้นสูงที่จิตละรูปหรือละการยึดถือรูปภายนอกได้หมดสิ้น เหลือเพียงอารมณ์ที่เป็นนามธรรมล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับรูปหรือร่างกายเลย อรูปฌาน ฌานที่ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ เป็นขั้นสมาธิที่เหนือกว่ารูปฌาน ซึ่งยังมีอารมณ์เกี่ยวกับรูปอยู่ เช่น แสง หรือความสว่าง ผู้ที่ได้อรูปฌาน จิตจะละเอียดมาก ละความยึดติดในโลกวัตถุ และรับรู้อารมณ์ที่เป็นนามธรรมอย่างเดียว ลำดับของอรูปฌานมีสี่ขั้น หนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌาน ฌานที่มีอากาศไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ ผู้ปฏิบัติทำจิตให้กำหนดในอากาศว่างเปล่า เห็นว่าไม่มีขอบเขต สอง วิญญาณัญจายตนะฌาน ฌานที่มีวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ เห็นว่าวิญญาณหรือความรู้สึกนึกคิดของตนไม่มีขอบเขต สาม อากินจัญญายตนะฌาน ฌานที่มีความไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ เห็นว่าไม่มีอะไรเลย แม้แต่วิญญาณก็ละวางได้ สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ฌานที่มีอารมณ์ไม่ใช่มีสัญญา และไม่ใช่ไม่มีสัญญา อยู่ในภาวะระหว่างมีความรู้สึกกับไม่มีความรู้สึก ละเอียดที่สุดในสมาธิแบบนี้ สรุปความเข้าใจง่ายๆคือ ประเภท อารมณ์ที่กำหนด ลักษณะของจิต รูปฌาน มีรูปเป็นอารมณ์ เช่น แสง ลมหายใจ อุคคหนิมิต จิตยังพัวพันกับรูป อรูปฌาน ไม่มีรูปเป็นอารมณ์ เช่น ความว่าง วิญญาณ จิตละเอียดละรูป อรูปฌานไม่ได้เป็นนิพพาน แต่เป็นสมาธิระดับสูงที่ช่วยให้จิตบริสุทธิ์ ละความยึดติดในรูปได้หมด เป็นฐานให้เกิดปัญญา เห็นความจริงในขั้นต่อไป คือวิปัสสนา เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในจตุตฌานได้มั่นคงดีแล้ว ความรู้สึกแห่งความเป็นรูปจะเริ่มเบาบางลง จิตไม่ยึดในกาย ไม่ยึดในลมหายใจ ไม่ยึดในโลกแห่งเสียง รูป หรือสัมผัส ความรู้สึกว่าเรากำลังนั่งอยู่ ก็เริ่มเลือนหาย เหลือเพียงความรู้ที่ละเอียด และความว่างอันกว้างใหญ่ภายในใจ นี่คือก้าวแรกของอรูปฌาน สมาธิที่ไม่มีอารมณ์เป็นรูปเป็นร่าง แต่มีความว่าง ความไม่มีขอบเขตเป็นอารมณ์ ผู้ภาวนาในขั้นนี้จะรู้สึกว่า ที่อยู่ของจิตไม่จำกัดอยู่ในร่างกายอีกต่อไป เหมือนจิตได้แผ่ขยายออกไปในความว่าง ไม่ใช่การจินตนาการ แต่เป็นการรู้โดยตรง รู้ว่าความว่างนั้นไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในความรู้ของจิตเอง ในขณะนั้น จิตไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่เคลื่อนไหว ไม่มีจุดให้เกาะ ไม่มีเสียงของความคิด เหลือเพียงผู้รู้ที่เฝ้ามองความว่างนั้น แต่ไม่ใช่ผู้รู้ที่มีตัวตน เพราะเมื่อใดที่คิดว่าเรากำลังรู้ เมื่อนั้นจิตจะตกจากสมาธิทันที พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อากาสานัญจายตนะ มีอากาศอันไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ นั่นคือภาวะที่จิตรู้ความไม่มีขอบเขตของอากาศ รู้ความไม่มีที่สิ้นสุดของความว่าง ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่เย็นชา แต่เป็นความว่างที่มีชีวิต มีการรู้อันสว่างในตนเอง ในภาวะนี้ จิตไม่ต้องพยายามตั้งมั่นอีกต่อไป เพราะความตั้งมั่นได้กลายเป็นธรรมชาติ เหมือนเปลวเทียนในห้องปิดลม ไม่ต้องมีใครคอยป้องกัน แต่มันนิ่งอยู่เองโดยธรรมชาติของมัน ผู้ภาวนาในขั้นนี้อาจรู้สึกว่า ทุกสิ่งหายไปหมด เหลือแต่ความรู้ นั่นไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความบริสุทธิ์ของจิตที่พ้นจากเครื่องหมายทั้งปวง พ้นจากความหมายของคำว่า มี และไม่มี จิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความว่างนี้ จะเห็นความจริงว่ารูปที่เคยยึดไว้แต่เดิม ล้วนเป็นเพียงภาพปรากฏของจิต ไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีสิ่งใดเป็นแก่นสาร สิ่งที่เรียกว่าเราก็เป็นเพียงเงาของความยึดมั่น เมื่อไม่มีสิ่งให้ยึด เราก็หายไปเอง เหลือแต่จิตที่รู้และความว่างที่ถูกรู้ แต่ทั้งสองก็ไม่แยกจากกัน ความรู้เช่นนี้มิใช่ความคิด มิใช่การพิจารณา แต่เป็นการเห็นโดยตรงของจิตที่บริสุทธิ์ เป็นสภาวะแห่งการเฝ้ามองความว่างอย่างสงบ ไม่มีความรู้สึกว่าจะไปไหน หรือทำอะไร เพราะทุกสิ่งเป็นดั่งเดิมอยู่แล้ว ผู้ภาวนาที่ถึงขั้นนี้ ย่อมเข้าใจด้วยตนเองว่า ความว่างไม่ได้อยู่ในที่ใดที่หนึ่ง แต่มันคือธรรมชาติของจิตที่ไม่ถูกรบกวน และความสงบแท้จริง ก็คือการกลับมารู้ความว่างนั้นเอง เมื่อจิตรู้ความว่าง ความว่างก็รู้จิต ทั้งสองหาได้แยกจากกันไม่ และเมื่อจิตตั้งมั่นในความว่างนี้ ย่อมเริ่มเห็นอีกชั้นของความจริงคือ แม้ความว่างนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ยังมีผู้รู้อยู่เบื้องหลัง ดังนั้น ความว่างนี้ก็ยังไม่ใช่ที่สุด นี่คือสัญญาณของการเคลื่อนไปสู่ภาวะถัดไปคือ เมื่อไม่มีเราในผู้รู้ ซึ่งเป็นช่วงที่จิตเริ่มเข้าใจธรรมลึกซึ้ง ว่าแม้ผู้เฝ้ามองก็เป็นเพียงสังขารอย่างหนึ่ง หาใช่ตัวตนถาวรไม่ เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในความว่างแห่งอากาสานัญจายตนะอยู่นานเข้า จิตเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่ละเอียดนัก คือ ผู้ที่กำลังรู้ความว่าง แม้ความว่างนั้นจะไม่มีขอบเขต แต่ก็ยังมีผู้เฝ้ามองที่แฝงอยู่ลึกๆ ผู้รู้ที่เหมือนจะไม่ยึดอะไร แต่แท้จริงยังคงมีการมีอยู่ คือยังมีความรู้สึกว่า เรารู้ เราเห็น เราอยู่ เมื่อสติสัมปชัญญะชัดขึ้น ปัญญาก็เห็นว่า แม้ผู้รู้นี้ก็เป็นสิ่งปรุงแต่งเช่นกัน มันเกิดขึ้นจากความละเอียดของจิต มิใช่สิ่งเที่ยงแท้ มิใช่ตัวตนถาวร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า วิญญาณังอนิจจัง วิญญาณทั้งปวงไม่เที่ยง นี่คือจุดที่ผู้ภาวนาเริ่มคลายความยึดในผู้รู้ ไม่ต้องพยายามดับ ไม่ต้องพยายามละ เพียงเห็นว่าผู้รู้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย เมื่อเห็นเช่นนั้น การยึดก็หลุดออกไปเอง จิตในขณะนี้เหมือนแสงที่ส่องผ่านอากาศ ไม่มีสิ่งใดขวาง แต่ก็ไม่มีที่ตั้ง ไม่มีเจ้าของของแสง มีแต่การส่องสว่างโดยธรรมชาติ ในภาวะนี้จิตอาจรู้สึกว่า แม้ความว่างก็ไม่เหลือให้รู้ แต่ก็ไม่ใช่ความมืดหรือสูญสิ้น เป็นความรู้ที่ไม่มีผู้รู้ เป็นการรู้อันบริสุทธิ์ ไม่มีจุดเริ่ม ไม่มีปลายทาง ผู้ภาวนาที่ถึงตรงนี้จะเข้าใจโดยไม่ต้องคิดว่า ความรู้และผู้รู้แท้จริงไม่แยกจากกัน แต่การยึดว่าเราคือผู้รู้ทำให้เกิดเส้นแบ่งระหว่างผู้รู้กับสิ่งถูกรู้ เมื่อเส้นนั้นดับลง ความเป็นสองก็หายไป ไม่มีภายในไม่มีภายนอก ไม่มีจิตไม่มีอารมณ์ เหลือแต่ธรรมชาติอันสงบละเอียดและสว่างไสว ภาวะนี้พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า วิญญาณัญจายตนะ อันมีความไม่มีที่สุดของวิญญาณเป็นอารมณ์ จิตไม่จำกัดอยู่ในร่างกาย ไม่จำกัดอยู่ในความว่าง แต่รู้ความไม่มีที่สุดของการรู้ เป็นอิสระจากรูปและจากอากาศทั้งปวง ในขณะนั้นไม่มีแม้แต่ความคิดว่าจิตสงบ เพราะแม้ความคิดเช่นนั้นก็เป็นสิ่งถูกรู้ และสิ่งถูกรู้ทั้งหมดล้วนดับลงในความว่างที่ไม่มีเจ้าของ
เมื่อไม่มีผู้รู้ ความรู้จึงบริสุทธิ์ เมื่อไม่มีสิ่งถูกรู้ ความสงบจึงสมบูรณ์ ผู้ภาวนาอาจเข้าใจในใจว่า ความว่างแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราจะเห็น เพราะเมื่อมีเราที่จะเห็น มันก็ไม่ใช่ว่างแล้ว แต่ความว่างนั้นคือสภาวะที่ไม่มีเรา ไม่มีสิ่ง มีแต่ธรรมชาติที่ปราศจากตัวตนโดยสิ้นเชิง เมื่อจิตสัมผัสความจริงข้อนี้ ความละเอียดจะเข้าสู่ระดับที่ลึกยิ่งขึ้น คือการรู้ว่า แม้วิญญาณที่รู้ไม่สิ้นสุดนี้ ก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุ จึงไม่เที่ยง ไม่ใช่ที่สุดแห่งความบริสุทธิ์ นี่คือจุดเปลี่ยนสู่ภาวะถัดไปคือ อากินจัญญายตนะ ไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ เมื่อจิตเห็นว่า แม้ความรู้ที่ไม่มีที่สุด ก็ยังเป็นสิ่งถูกรู้ จิตจึงละได้หมด เหลือแต่ไม่มีอะไรเลย
เมื่อจิตผ่านภาวะแห่งวิญญาณัญจายตนะ ความรู้สึกว่าการรู้ไม่มีที่สิ้นสุดก็ยังคงอยู่ แต่เมื่อพิจารณาด้วยปัญญา จะเห็นว่า แม้ความไม่มีที่สิ้นสุดของการรู้นี้เอง ก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุแห่งการตั้งมั่นของจิต เมื่อเห็นตามจริงเช่นนั้น จิตจะเบื่อหน่ายอย่างละเอียด ไม่ใช่ความเบื่อแบบโลกี แต่เป็นความคลายจากความยึดในความรู้ทั้งปวง เป็นความเหนื่อยที่ไม่ต้องการจะรู้อะไรอีกต่อไป ในขณะนั้น จิตจึงปล่อยทุกสิ่งที่เคยรู้ รวมทั้งความรู้ว่าตนกำลังรู้ด้วย ความรู้ที่เคยเป็นแสง บัดนี้ดับลงอย่างเงียบสงบ เหลือเพียงความไม่มีอะไรเลย พระพุทธองค์ตรัสว่า อากินจัญญายตนะ มีความไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์ ภาวะนี้มิใช่ความว่างแบบสูญสิ้น แต่เป็นความไม่มีสิ่งใดให้จิตไปยึด ไม่มีรูป ไม่มีอากาศ ไม่มีวิญญาณ แม้แต่ความรู้ว่ามีหรือไม่มีก็ไม่เกิดขึ้น จิตอยู่ในความไม่มีนั้นโดยไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องรู้อะไร แต่ก็ไม่ใช่ไม่รู้ เพราะแม้ความไม่รู้นั้นก็ถูกรู้ด้วยความรู้ที่บริสุทธิ์ เป็นภาวะที่ละเอียดเกินกว่าคำว่านิ่งหรือสงบ เพราะแม้คำว่าสงบก็ยังมีสิ่งตรงข้าม แต่ในความไม่มีอะไรเลยนี้ ไม่มีตรงข้าม ไม่มีคู่ ไม่มีสภาวะให้เปรียบเทียบ เหมือนลมหายใจที่หมดสิ้น แต่ร่างกายยังอยู่ เหมือนคลื่นที่หยุดไหว แต่ทะเลยังคงเป็นทะเล จิตในภาวะนี้ไม่รับรู้กาลเวลา ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มีเราที่จะอยู่ในปัจจุบัน เป็นการดับลงของทุกกรอบคิด ทุกการแยกแยะระหว่างสิ่งรู้และผู้รู้
และเมื่อไม่มีอะไรให้ยึดอีก จิตจึงอิสระโดยสมบูรณ์ เพราะสิ่งที่พันธนาจิตมาโดยตลอดคือ สิ่งที่จิตยึดถือ เมื่อสิ่งนั้นไม่มี จิตก็ไม่มีสิ่งใดจะผูกพันอีกต่อไป แต่ในความไม่มีนี้เอง ปัญญาเริ่มเห็นความจริงขั้นละเอียดว่า แม้ความไม่มีอะไรเลย ก็ยังเป็นสิ่งที่ถูกรู้โดยจิตอยู่ดี นั่นหมายความว่า ยังมีผู้รู้ที่รู้ความไม่มี และตราบใดที่ยังมีผู้รู้ การดับอย่างแท้จริงก็ยังไม่เกิดขึ้น จิตจึงเริ่มเห็นว่า แม้ความไม่มีอะไรเลย ก็ยังไม่ใช่ที่สุด เพราะที่สุดแห่งธรรมมิใช่มีหรือไม่มี แต่คือการดับของทั้งมีและไม่มี แม้ความไม่มีก็ยังเป็นสิ่งมีอยู่ในใจผู้รู้ เมื่อผู้รู้ดับ ความไม่มีจึงไม่มีด้วย นี่คือจุดเปลี่ยนสุดท้าย ก่อนจิตจะก้าวเข้าสู่ภาวะที่ละเอียดเกินกว่าคำใดจะกล่าวได้ คือภาวะแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ใช่มีสัญญา ไม่ใช่ไม่มีสัญญา ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายแห่งอรูปฌาน ภาวะที่แม้การรู้ก็ละเอียดจนเกือบดับ แต่ยังไม่ดับสิ้น
เมื่อจิตผ่านความไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เหลืออยู่คือความรู้ที่ละเอียดอย่างที่สุด ละเอียดจนแทบไม่อาจเรียกว่าการรู้ แต่ก็ไม่ใช่ไม่รู้ นี่คือภาวะแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ใช่มีสัญญา ไม่ใช่ไม่มีสัญญา เป็นแดนกลางระหว่างการมีอยู่และการดับ ระหว่างแสงแห่งสติกับความเงียบแห่งนิพพาน ในภาวะนี้ สัญญาการกำหนดหมายรู้ แทบดับสิ้น แต่ยังเหลืออยู่เพียงละเอียดที่สุด เหมือนแสงเทียนสุดท้ายก่อนดับ สว่างอยู่เพียงพอให้รู้ว่ายังมีการรู้ แต่การรู้นี้ไม่รับรู้อะไรอีก ไม่รู้รูป ไม่รู้อารมณ์ ไม่รู้ความว่าง แม้ความคิดว่าเรากำลังรู้ก็ไม่มีแล้ว เหลือเพียงภาวะที่มีอาจกล่าวได้ว่า มีหรือไม่มี พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ภาวะนี้ไม่อาจบอกเป็นสุขหรือทุกข์ ไม่อาจบอกเป็นอยู่หรือไม่เป็นอยู่ เป็นเพียงความสงบที่เกินคำอธิบาย ผู้ภาวนาในขั้นนี้จะไม่รู้สึกถึงเวลา ไม่มีการเกิดขึ้นหรือดับลงของสิ่งใด แม้คำว่าจิตก็ไม่มีความหมาย เพราะไม่มีสิ่งอื่นให้เปรียบเทียบ ทุกสิ่งเงียบสงัด เงียบจนแม้ความเงียบเองก็หายไป เหลือเพียงสภาวะบริสุทธิ์ที่ไร้ขอบเขต ไม่มีเจ้าของ ไม่มีเราที่จะสงบ และไม่มีสิ่งใดที่จะต้องสงบ นี่คือความเงียบที่ไม่อาจบรรยาย ความเงียบที่ลึกกว่าความสงบ ความเงียบที่ไม่เกิดจากการดับเสียง แต่เกิดจากการดับของผู้ฟัง ในภาวะนี้ไม่มีความกลัว ไม่มีความปรารถนา ไม่มีแม้แต่ความคิดว่านี่คือความสงบสูงสุด เพราะทุกการเปรียบเทียบ ทุกการรู้สึก ล้วนดับสิ้นในภาวะเดียว ภาวะที่พ้นจากทุกความหมายของการมีอยู่ แต่แม้จะละเอียดเช่นนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ภาวะแห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ ยังมิใช่นิพพาน เพราะยังมีความรู้ที่ละเอียดอยู่ ยังเป็นภาวะที่อาศัยเหตุแห่งสมาธิอยู่ เมื่อหมดเหตุ จิตย่อมเคลื่อนออกจากภาวะนี้เอง ดังนั้น แม้ภาวะนี้จะสงบสูงสุดในสมาธิ แต่ยังไม่ใช่ความดับสนิทโดยสิ้นเชิง ผู้ภาวนาพึงเห็นด้วยปัญญาว่า แม้ความละเอียดนี้ก็ยังเป็นของเกิดดับ เมื่อเห็นดังนั้น จิตจะไม่ยึดแม้ในความบริสุทธิ์ จะไม่ยึดแม้ในความเงียบสูงสุด จะไม่หลงว่านี่คือที่สุดแห่งทาง แต่จะรู้โดยตรงว่า สิ่งใดมีเหตุเกิดย่อมดับเป็นธรรมดา และเมื่อจิตเข้าใจความจริงข้อนี้โดยสิ้นเชิง จิตจะคลายการยึดในสมาธิ แม้ในอรูปฌาน และหันสู่ปัญญาแห่งวิมุตติ ความรู้ที่ปลดปล่อยจากทุกสิ่ง ในขณะนั้น สมาธิไม่ต้องตั้งอยู่ เพราะจิตเป็นอิสระอยู่แล้ว ไม่ต้องสงบ เพราะความวุ่นวายไม่มีที่เกิด ไม่ต้องดับ เพราะไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นอีก นี่แหละคือธรรมชาติอันไม่เกิดไม่ดับ มิใช่มี มิใช่ไม่มี ไม่แสวงหา ไม่เวียนว่าย เป็นธรรมชาติที่พ้นจากคำทั้งปวง ภาวะนี้เองคือประตูแห่งนิพพาน มิใช่สิ่งใหม่ มิใช่สิ่งอยู่ไกล แต่เป็นธรรมชาติของจิตที่วางสิ้นทุกสิ่ง เมื่อไม่ยึดอะไรเลย ความว่างนั้นจึงเผยตน และเมื่อเรื่องรูปฌานและอรูปฌานดำเนินมาถึงที่สุด เราย่อมเห็นว่า ทางแห่งสมาธินี้มิใช่เพื่อหลบหนีโลก แต่เพื่อเห็นธรรมตามความเป็นจริง จากรูป สู่ว่าง สู่การวาง สู่การรู้โดยไม่มีผู้รู้ เมื่อเข้าใจเช่นนี้ แม้อยู่ในโลกก็ไม่หลงในโลก แม้มีรูปก็ไม่ยึดในรูป เพราะรู้ว่าแท้จริงแล้ว จิตที่วางคือนิพพานที่ปรากฏอยู่ทุกลมหายใจ